สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนคันชักคันส่งของ บิ๊กเอ็ม นะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับ อันนี้คือส่วนตัวเดิมครับ ที่กำลังจะถอด ก่อนจะถอดเราจะ เอากิ๊บตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็คลายน็อตนะครับ คลายน็อต แค่สาม สามตัวนี้นะครับ คลายน็อตกล่องยานะครับ แล้วก็ผมไม่มีตัวดีดนะครับ ผมจะทำการตอกออกเลยนะครับ เราเราเริ่มทำการถอดตัวเดิมออกเลยนะครับ อันนี้เราถอดตัวเดิมแล้วก็เอามาเทียบกับตัวใหม่นะครับ เพื่อหาระยะนะครับ เพื่อจะไม่ได้คลายหรือตั้งศูนย์ยากเกินไปนะครับ คือวัดให้เหมาะสมนะครับ คือออกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาตัวใหม่ไปประกอบเข้าที่รถกันครับทีนี้ก็ได้เปลี่ยนคันชักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่ล้อแล้วก็ตั้งศูนย์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนคันคันชักคันส่ง ของเจ้า บิ๊กเอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมได้ทำการ เอาเข้าร้านตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามคลิปใหม่ๆช่อง YouTube ของ Bank Bunker ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ